สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหมู่บ้านลึกลับไดโนเสาร์นะ เมื่อกี้คลิปแรกเราได้พาไปดูตัวแรกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวต่อไปกันว่ามันจะมีหน้าตายังไงบ้างนะอ่ะพี่วัวพี่ควายพาเดินไปสิ ไหนเดินดิดึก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 อ่ะตึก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  <laughs> ว้าว นี่ เรามาเจอกับอีกตัวหนึ่ง โอ้ดูสิ ตัวอ้วนๆกลมๆ แต่ตัวนี้มันไม่สูงไม่ยาวนะ มีอะไรแหลมๆแทงออกมาด้วยนะ ไหนเราไปดูกันซิว่าเจ้าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง โอ้ดูหน้าตาของมันสิ ปากคล้ายๆนกหรือเปล่า ฮะดูลิ้นดูลิ้น เออมีขยับตาด้วยนะ น่ารักมากๆเลย ล่ะเจ้าตัวนี้มันคือพันธุ์อะไรเนี่ยเห็นไหมเรามาดูกันสิ มันคือพันธุ์ Ankylosaurus นะคะ และที่เราเห็นเนี่ยกระดูกที่เป็นสีขาวๆที่โผล่ออกมาเนี่ยนะ มันคือกระดูกของมันนั่นเอง เขาบอกว่ากระดูกมันเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันชั้นดีเลย แล้วก็เจ้าสัตว์ตัวเนี้ยนะ กินพืชเป็นอาหาร เห็นไหม ปากเขาบอกว่าปากของมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายนกแก้วนะคะ แม่เหมือนกันไหมดูมันมองเรามีกระพริบตาด้วย ว้าว หางกระดิกด้วยเห็นไหม ไปดูหางสิ ไดโนเสาร์ที่นี่คือเขาจะทำแบบว่าขยับได้แล้วก็มีเสียงนะคะ มันจะคล้ายๆของจริงมากๆเลย
ไม่สมจริง
อืมโห แล้วเดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะพาไปดูไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นกันอีกนะ คอยติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ